เย้
เย้ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ในวงการกันแล้วครับ
พี่ออกัสพร้อมหรือยัง
เฮ้ย
ตกใจอะไรพี่ออกัส
โอ้โห แค่ไปเล่นรถดริฟต์เนี่ยไม่เห็นต้องเตรียมตัวขนาดนี้เลยน้องคิม
อ้าวพี่ออกัสก็บอกให้ไว้ก่อนไงไม่ต้องมีเครื่องป้องกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นแค่รถบังคับเนี่ยไม่ต้องเตรียมตัวขนาดนี้ก็ได้มั้ง
อ๋อใช่ใช่น้องคิมลืม
พี่เขารออยู่
ไปกันเลยบึ้น
กันเลย สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครั
บั
ับ
บ
คิมนี่แหละพี่ที่จะพาพวกเราสองคนเนี่ยไปดริฟต์กันในวันนี้
งั้นให้พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเสริมศักดิ์สุทธิวาฒนฤพุทธนะครับ ชื่อเล่นชื่อเค้กครับ
ครับผมวีรพันธ์ชินสถาปัตย์ชื่อเล่นชื่อวีครับ
โอเคเลยครับผมพี่พี่ครับทำไมพี่เนี่ยถึงมาเริ่มเล่น RC Drift อะครับ
อ่าสำหรับ RC Drift ก็ผมเห็นคลิปครั้งแรกใน YouTube แล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมรถมันสามารถดริฟต์ได้เหมือนรถจริงก็เลยสนใจ
อืม
ก็เริ่มหาซื้อรถบังคับมาลองเล่นดูครับผม
แล้วมันแตกต่างจากรถบังคับปกติทั่วไปไงครับ
ครับเอ่อรถบังคับปกติทั่วไปเนี่ยเวลาเราเล่นนะครับ
ครับ
มันจะเป็นเหมือนว่าเราเร่ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติ
อืม
แต่รถดริฟต์เนี่ยคือเหมือนว่าเราก็ต้องควบคุมในลักษณะที่รถเสียอาการนะครับ
อืมครับ
ก็คือแบบว่าท้ายท้ายออกให้มันสไลด์เข้าไปในโค้งดังนั้นการควบคุมมันก็จะต่างกันนะฮะ
อืมครับแล้วมันสามารถนำมา modify เพิ่มอะไรได้บ้างหรือเปล่าครับ
โอ้มากมายเลยครับได้ได้หลายจุดเลยทีเดียวฮะตรงนี้
อืม อย่างส่วนอะไรบ้างเหรอครับพี่
เช่นส่วนของล้อยางก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามตามที่เราต้องการนะครับ
อืม ครับ
ส่วนของมอเตอร์ speed พวกนี้เราก็สามารถปรับจูนให้มัน
อืม
อ่าแรงขึ้น
ครับ
ได้อีกนะฮะแบตเตอรี่ก็เหมือนกัน เช่นแบตเตอรี่เราอยากจะให้มันเล่นได้นานมากน้อยแค่ไหน ก็ปรับเปลี่ยนได้อีกวิทยุ แล้วก็ส่วนเรื่องของพวกโช้คอัพอะไรพวกนี้เราสามารถเซตได้ว่าอยากจะให้รถมันเกาะหรือว่ารถมันไม่เกาะอะไรยังไง
ครับ
สามารถปรับได้มากมายหลายส่วนเลยครับ
เหมือนรถจริงเลยทีเดียว
เหมือนรถจริงใช่ครับ
ครับ
ต้องเล่นสนามอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ต้องเล่นสนามอย่างเดียวไหมต้องบอกก่อนว่าถ้าถ้าเล่นในสนามก็จะได้เปรียบในการที่เราจะฝึก ในฝึกในส่วนของทักษะในเรื่องของ skill การเล่นนะครับ
อืมครับ
มันจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าอย่างในสนามเนี่ยมันจะมีลายสนาม
อ๋อ ครับ
มันจะมีทิศทางที่เราจะต้องควบคุมให้อย่างถูกต้อง
อืม
ถ้าอย่างไปเล่นหน้าบ้านเล่นลานกว้างๆเนี่ยบางทีเราเราจับอะไรไม่ได้ ถ้าอยู่ในสนามจะทำให้เราเป็นได้เร็วมากขึ้นกว่า
อืมมันฝึกเร็วได้มากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีการแข่งขันเป็นยังไงครับ
พอเพื่อนๆที่เริ่มจับกลุ่มเล่นกันในสนามเนี่ยเล่นจนถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเขาก็เริ่มอยากจะ เรียกว่าแข่งขันกันดูว่าใครจะเป็นที่หนึ่งอ่าก็จะในประเทศไทยเองนี่ก็จะมีงานแข่งขันชื่องาน
อืมครับ
TDC เป็นงานที่อ่าหาแชมป์แต่ละภาค อ่าเวลาเราไปภาคเหนือไปภาคกลางไปภาคใต้จะเป็นงาน Ladder to TDC Ladder ที่แปลว่าบันไดอะครับ
อืม ครับ
เพื่อหาแชมป์แต่ละภาคมาชิงแชมป์อ่าชิงแชมป์ TDC ที่ภาคกลางเหมือนว่าก็จะมีคุณเค้กไปเป็นกรรมการ ใช่ว่าคอยตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะแต่ละภาคครับผมเพื่อให้เพื่อนๆได้มี อ่าโอกาสที่จะมาแสดงฝีมือร่วมกัน
อืม ครับ แล้วคือทำไมถึงมาสร้างสนามที่นี่ล่ะครับ
ต้องเป็นธุรกิจเก่าตั้งแต่เริ่มแรกของคุณพ่อครับ
อืม ครับ
อยู่มานานแล้วทีนี้ก็เหมือนว่าพอผมเริ่มเรียนจบก็เริ่มที่จะเข้ามาสานต่อทีนี้มาสนใจในเรื่องของรถบังคับดริฟต้องบอกว่ารถบังคับมันก็จะมีอย่างที่บอกก็คือที่มันไม่ใช่ดริฟเป็นแนวแบบ
อืม ครับ
touring วิ่งซ้ายขวา
อืม
อันนั้นน่ะโดยส่วนตัวแล้วก็ อ่ามันสนุกดีแต่ว่ายังไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่
อ๋อ
ก็เลยมาโดนดริฟเนี่ยเพราะว่ามันถูกใจผมมากกว่าหลังจากนั้นก็เลยเริ่มเริ่มธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆอะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วก็มีสนามส่วนนี้ให้ให้กับสมาชิกกับลูกค้าที่มาที่ร้านได้เล่นกันได้พบปะสังสรรค์กัน
ครับ
เนี่ยครับ
ครับผมแล้วพี่ๆแต่ละคนนะครับได้รางวัลอะไรกันมาบ้างเหรอครับ
อย่างของผมก็มีแข่งมาตั้งแต่เริ่มเล่นก็ไปแข่งตามงาน
อืมครับ
ที่เป็นเหมือนว่าเป็นลักษณะแบบงานเล็กๆก่อน
ครับ
ก็เริ่มแข่งมาเรื่อยๆงานเล็กงานใหญ่ก็ไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม
จนมางาน TDC
ครับ
งาน TDC เป็นงานแรกงานใหญ่งานแรกที่ได้ที่หนึ่ง
ครับ
ก็ได้
ในปี สองพันสิบเอ็ด
อ่าปี สองพันสิบเอ็ด
อืม
ก็ได้แชมป์มาก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ประเทศมาเลเซีย
อืมอันนั้นคือภูมิใจที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดนะครับที่ที่ทำให้ผมได้มีได้ได้ประสบการณ์จากต่างประเทศ
อืมครับ อืม
มาพัฒนาตัวเอง
เมื่อกี้ครับผมได้ยินคำว่า TDC ครับผมอยากให้พี่ๆเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยครับว่า
ครับ
TDC เนี่ยครับมันคืออะไรเหรอครับ
อ่า TDC ย่อมาจากอ่า Thailand International RC Drift Competition
ครับ
อ่ามันเริ่มจากการที่เรามีคุณเฮกเองก็จัดแข่งในสนามของเขาเองอ่าในประเทศไทยเองก็มีหลาย
อืมครับ
ๆ สนาม ผมก็เลยมีไอเดียที่คิดขึ้นมาว่าเราควรจะมีงานแข่งใหญ่งานหนึ่งที่รวมนักแข่งของทั้งประเทศไทยเนี่ยมาแข่งรวมกัน ทุกสนามมารวมกันมาจอยกัน
ครับ
เป็นเป็นการแข่งขันที่เป็นกลางต่างประเทศเองก็สามารถมาร่วมแข่งขันด้วยได้
อืม อืม
ครับก็เลยเป็นไอเดียนี้ก็เริ่มเกิดขึ้นครั้งแรกปี สองพันสิบเอ็ด
อืม ครับ และอย่างรถดริฟต์เนี่ยครับใช้เวลาฝึกในการเล่นนานไหมครับ
รถดริฟต์เนี่ยถ้าอย่างเฉลี่ยเท่าที่ผ่านตาผมมานะครับ
ครับ
จากเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์
อืม
จะเริ่มเล่นได้นะฮะเริ่มเล่นได้แต่จะเป็นเก่งมากน้อยแค่ไหนก็ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนั้นๆว่าจะฝึกฝนมากน้อยแค่ไหนอะครับเพราะยิ่งครับยิ่งเราฝึกเยอะเล่นเยอะเล่นบ่อยก็ยิ่งเก่งเร็วขึ้นครับผม
อืมครับ อืม คือมันก็ยากกว่าการบังคับรถปกติใช่ไหมครับ
จะเป็นจะเป็นลักษณะความยากที่แตกต่างกันนะครับ
อืมครับ
อย่างอย่างถ้าเป็นพวก touring อะไรพวกนั้นก็จะในเรื่องของอ่าปฏิเขาเรียกว่าความไหวพริบอ่าจะค่อนข้างค่อนข้างที่จะจะมีค่อนข้างมากแต่พวกดริฟเนี่ยก็ต้องอาศัยเรื่องของสมาธิ
อืม ครับ อืมครับ
อ่าเรื่องของศาสตร์และศิลป์ในการควบคุมในการบังคับนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของ skill การเล่นทักษะมันก็จะแตกต่างกันความยากมันก็จะคนละแบบครับผม
อ๋อ แล้วคือเวลาไปแข่งอะครับกรรมการนี่เขาจะดูเขาจะดูคะแนนจากอะไรเหรอครับ
กรรมการอ่ะเดี๋ยวให้คุณวีอธิบาย
ครับก็เราจะมีลายแข่งเราจะ
ครับ
ทำการอธิบายให้กับนักแข่งก่อนว่าเอารถเอารถมาวางแบบนี้เลยเรียงเป็นช็อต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 ว่า
อืม
ลายการวิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเป็นลายแบบไหน
ครับ
แล้วเราก็จะดูว่าลายนี้ปุ๊บตรงนี้เป็นจุดสำคัญเราก็เอาวงกลมวงไว้
อืม ครับ
ถ้ารถดริฟต์ผ่านเข้ามาในวงกลมนี้ล้อทั้งสี่ล้ออยู่ในวงกลมจุดนี้ก็จะได้คะแนนเต็ม
อืม
แต่ถ้าเกิดครึ่งวงกลมล้อหน้าไม่เข้าล้อหลังเข้าก็ได้ครึ่งหนึ่งหรือถ้าผ่านโค้งนี้ไปเลยไปโดยที่รถทั้งคันไม่ได้ผ่านวงกลมเลยไม่ได้เข้ามาในวงกลมเลยก็แสดงว่าวิ่งผิดลายก็จะได้ได้คะแนนน้อยลงไปอีก
ครับ อืม
แหมมาถึงตอนนี้แล้ว
ใช่นะครับ เป็นช่วงที่แขกรับเชิญเนี่ยจะปวดหัวกับเรามากที่สุดนั่นเอง
ใช่แล้วครับนั่นก็คือ ช่วยสอนพวกเราจะเล่นได้ไหมครับ
โอเค
โอเคครับได้ครับยินดีเลยครับผม
ดี
โอเคเลยครับผมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยจะมาสอนเราดริฟต์รถกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคร
ไปักันเล
บ ไปกันเลย
ย
นั่นไงล่ะสองแสบของเราจะได้บังคับรถแล้ว ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันว่าสองแสบของเรานี้จะทำได้หรือไม่ ไปรอดูกันในช่วงหน้าเลยนะครับ